ทุกคนจบไปแล้วจ้าใน EP 11 นะคะ ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเน็ตพี่อ้อมมีปัญหากระทันหันพี่อ้อมก็เลยไม่สามารถเข้ามาร่วม
ใช
recap กับ่เราได้นะครับทุกคน
ใช่ทุกคนแบบว่าช่วงนี้ฝนมันตกบางทีเน็ตมันชอบแบบเน่าเน่านิดนึงเนาะ
ใช่ใช่แล้วแบบพี่อ้อมอยู่หออย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าเรื่องของที่หออะไรเงี้ยเนาะ
เออดึงดึงกันหรือเปล่า
ดึงสัญญาณกันต่างๆนะครับมาเรามาที่
ใช้ อืม
recap กันดีกว่าจ้ะทุกคน
เราสองคน มาพี่เต้ย
ฉันอยาก
ทีมหมอพัดอยู่หรือเปล่า
ท่านที่หมอพัดมาตั้งแต่ EP 1จนถึง
EP 9
EP 9เธอเหมือนที่บอกไปว่าหมอพัดอ่ะเหมือนไม่ใช่หมอพัดที่เรารู้จักอ่ะนึกออกไหมเขาดูเปลี่ยนไปอ่ะทำไมเขาแบบว่า เขาใช้อารมณ์อ่ะเขาใช้อารมณ์เขามีความรุนแรงอ่ะเธอ
ตอนนี้ไปดูย้อนมา EP 10ใช่ไหมพอดูจบแล้วก็คิดเลยแบบ ทำไมหมอพัดไม่เหมือนคนเดิมที่เรารู้จักเลยนึกออกปะ feel แบบเขาจะเป็นคนตั้งแต่เริ่มต้นมาคือเขาจะดูเป็นแบบ คนที่ดูอบอุ่นเป็นคนแบบ
ขอบคุณสุภาพเรียบร้อย
รัก สัตว์เออสุภาพอะไรแบบนี้แต่ ด้วยเหตุอันใดก็ตามแต่นั่นแหละคือเขาก็คงก็คือโกรธนะเนาะก็คือคนแบบ
ความโกรธความเมาคือมันไม่ได้สติอ่ะนึกออกไหมพอมันไม่ได้สติแล้วมันก็ระเบิดลง
โมโห ใช่สติมันไม่ครบอ่ะ
จริง
ใช่
มันก็เลยส่งผล
ก็เลยรู้สึกว่า หมอพัดน่ากลัวมากใน EP ที่แล้วอ่ะแบบเขาดูไม่ใช่คนเดิมที่เรารู้จักจริงๆอะไรเงี้ย แล้วพอมาสืบมาถึง EP นี้เนาะ ก็มันก็ ยังไม่เคลียร์
ก็ยังคาราคาซังอยู่เนาะ
มันยังไม่เคลียร์เลย ใช่เพราะว่าอ่ะหมอพัดบอกว่าไม่กล้าคุยกับน้องเพราะว่าก็เหมือนก็รู้สึกแหละว่าเออตัวเองก็น่าจะ
ผิด
ทำอะไรที่มัน
ไม่ดีไปเออ
เออรุนแรงอะไรอย่างนี้เออไม่ดีพลาดไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอเห็นภาพตัวแสงใต้กับลมฝนน่ะ เขาก็ยังแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาก็ ยังไม่ได้แบบไม่ได้มีสติพร้อมที่จะเข้าไปเคลียร์กับน้องโดยตรง
ใช่แค่เห็น
เออ
สิ่งที่มันเกิดอยู่ตรงหน้าแล้วก็เลยหันหลังกลับ
ใช่คือมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่เคลียร์แล้วก็ยังคาราคาซังอยู่
ไม่จบสักทีแล้วมันก็กลายเป็นเรื่อง
ใช่
มีเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรกมาทบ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 ความรู้สึกไม่ดีให้
ใช่
มันยิ่งหนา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 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ส่วน ทางด้านเพื่อนเนาะในกลุ่มเพื่อนของหมอพัดที่ตอนที่หมอพัดร้องไห้หรืออะไรต่างๆนี้
อืม
คืออย่างที่พี่อ้อมพูดว่าแบบเออทำไมเพื่อนถึงไม่ว่าหมอพัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออมันก็จริงแต่ว่าเออก็เข้าใจได้แหละมั้งเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ เราก็จะอาจจะเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นนึกออกไหมอย่างเพื่อนหมอพัดก็อาจจะฟังแต่ฝั่งหมอพัดเนาะอาจจะไม่ได้แบบ
คนอื่นอืม อ่า
ไม่ได้รู้ว่าแสงใต้เจออะไรยังไงบ้างไม่ได้รู้ว่าน้องโดนความรู้สึกอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ก็เลยทำให้เออเขาก็อาจจะเข้าข้างเพื่อน
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละ
นั่นแหละคืออันเนี้ยเห็นก็คือว่าจริงๆแล้วเพื่อนเขาก็มีตำหนิแหละแต่เขาก็ไม่ได้เชิงตำหนิที่แบบว่า
ตำหนิ ใช
ไม่ใช่เชิงที่แบบว่าดุด่าอะไรเขาบอกว่าเออ
่ เออมันไม่ใช่ดุด่า
มึงก็รู้ใช่ไหมว่ามึงอ่ะเป็นคนใช้อารมณ์ตัดสินใจอะไรไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เขาก็เหมือนเพื่อนก็พยายามที่จะค่อยๆพูดดีๆเตือนเตือนในการพูดดีๆอะไรเงี้ยแต่ก็รู้แต่ก็มันก็บอกแหละว่า
ใช่ เตือนเตือน ก็ ใช่
ที่มึงทำอ่ะมึงก็ผิดนั่นถึงผิดนั่นแหละนะที่ไปใช้อารมณ์ในการอาละวาดเขาการเข้าหาน้องเขา ครั้งแรกก็ใช้อารมณ์ครั้งที่สองมึงก็เมาเพราะฉะนั้นมึงไม่มีสติมึงก็ควรจะพิจารณาตัวเองแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เชิงดุด่าอะไรเงี้ย
เมา ใช่ เป็นแบบพูดดีๆให้แบบได้สติแล้วก็
อ่า
นั่นแหละเนาะสิ่งที่ดีมพูดเนาะก็ทำให้เขาอ่ะจะเอาดอกไม้ไปง้อ
ใช
แต่พอเห็นภาพปุ๊บตัวเองก็เลยกลับมาแบบ
่
นอยอีกแล้วว่าแบบ คือเราไม่แน่ใจเพราะตอนนี้มันไม่ได้เล่าว่าหมอพัดมันคิดอะไรยังไงอยู่บ้าง
ใช่ใช่หายไปเลย
แต่ว่า เดาเดาเอาว่าอาจจะรู้สึกว่า หรือว่าการที่เราจะไปขอโทษเขาครั้งนี้มันไม่ทันแล้วนึกออกไหมแบบ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวลมฝนแล้วหรือเปล่า ยังไงอะไรแบบนี้เพราะว่ามันห่างกันไป
อืม
หนึ่งอาทิตย์ที่
หนึ่งอาทิตย์
หมอพัดก็ไม่คุยเลย
ยิบ ไม่ติดต่อกันเลยใช่
ใช่แล้วก็ไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของกันและกันอะไรแบบเนี้ยจนวันที่ไปเจอ เขาก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ว่า เอยแสงใต้แบบ move on ไปแล้วหรือเปล่า
อืม
ก็เลยแบบ กลับไปเสียใจกับตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะกลับมาง้อน้องเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คิดที่จะกลับมาแบบคุยกันอ่ะ
อืม
ใช่
ก็ไม่ก็เลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยหมอพัดจะรู้สึกยังไงคือไม่รู้ว่าเขาจะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาจะตระหนักได้ยังว่าสิ่งที่ทำไปอ่ะมันส่งผลยังไงกับเขาหรือว่าเขาควรจะได้รับบทเรียนอะไรหรือเปล่าจากสิ่งที่เขาทำขึ้นมาก็อย่าก็ปล่อยให้เขาไปตกผลึกกับตัวเองก่อนแล้วกันแล้วก็ไป
ใช
ลาลาออกจากคลินิกแล้วไปเปิดอะไรใหม่ก็จะอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
่ เออน่าจะไปเริ่มต้นใหม่
ก็ไม่รู้อะนึกออกไหมก็ไม่รู้แล้วแต่
ใช่ เธอไล่หมอพัดเหรอ
หมอพาหมอพาฉันทีมเธอมาตลอดนะหมอพาฉันทีมทุกคนต้องเห็นนะคะพี่เต้ยทีมหมอพัดมาตลอดนะ
เออ
แต่หมอพัดทำไม่ได้
แต่ว่าหมอพัด
ทำไม่ได้ผิดหวังนะครับ
ผิดหวังเล็กน้อย
ทำไม่ได้ผิดหวังมา
เออ
เนาะส่วน
ไม่เล็กน้อยพี่เต้ยบอกว่ามาก
ส่วนของแสงใต้เนี่ยก็รู้สึกว่า ก็เข้าใจได้ที่เขาจะรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ของเขาในครั้งนี้เพราะว่ามันพังทลายจริงๆจากคนที่เหมือนอย่างที่อ้อมเคยบอกว่าจากคนที่ไม่เชื่อในเรื่อง soulmate แต่วันหนึ่งต้องมาเจอกับ soulmate แต่การที่เขามาเจอ soulmate อะเขาไม่ได้ตกหลุมรัก soulmate แต่เขาตกหลุมรักความเป็นหมอพัด100%นึกออกไหมแต่วันหนึ่งความเป็นหมอพัดอะมันทำให้เขารู้สึกตกใจกับสิ่งที่เจอแล้วบวกกับความเป็น
ต้อง
soulmate มันเลยยิ่งทำให้ทวีคูณความ พังทลายกับต่อความรู้สึกของเขามากยิ่งขึ้นมากเห็นไหม
อืม
soulmate มันก็ไม่ได้ต้องเสมอไปอะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เออไม่ได้มีอยู่จริงใช่
ซึ่งก็เข้าใจได้
เออเพราะว่า เขาก็บวกคิดไปถึงแบบเคสพ่อแม่อะไรอย่างนี้ด้วยอะเนาะ
ใช่คือจากประสบการณ์ของตัวแสงใต้อะมันส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เขาเคยรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อว่าเขาไม่ศรัทธาในจุดที่ความสัมพันธ์กับ
มันก็ทำให้เขาคิดได้จริง
soulmate
ๆถูกต้องนี่พอพี่เต้ยพูดแล้วนึกถึงนี่เลยนึกถึงที่หมอพัดพูดว่าแบบ ที่เกี่ยวกับเรื่อง soulmate อะ
อืม
ตอนที่พูดกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยคือก็เราเลยรู้สึกว่าแบบ
อ่า
นี่แสดงว่า แกรักน้องจริงปะวะนึกออกไหมคือแบบ
รักที่น้องเป็นน้องเออ
ที่แกรู้สึก เออเออรู้สึกกับน้องที่แกบอกว่าแกรักกันนักกันหนามันเป็นเพราะว่าแกคิดว่าเป็นเพราะ soulmate กันเหรอ นึกออกปะคือคำที่เขาพูดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
ทุกอย่างที่เขาคิดว่าสองคนมันมาผูกกันได้อะเพราะเป็น soulmate แต่จริงๆแล้วมันก็คือความรู้สึกที่แบบ แกรักกันไม่ใช่เหรอ
สองคนรู้สึกดีต่อกันนึกออกไหมคือจริงๆแล้วว่าสองคนเนี้ย
เออ ถูก
ถ้าเรามองถ้าเราติดตามเรื่องราวของเขามาเราจะพบว่าเขาอะ ค่อยๆค่อยๆที่จะรู้สึกดีต่อกันจากการที่รู้จักกันก็คือพัดกับได้นึกออกไหมแล้วค่อยมา
ใช่
แล้วค่อยมา soulmate กันทีหลังมากกว่า
เนอะมันเกิดจากการที่เขาค่อยค่อยค่อยคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้เรื่องราวในชีวิตของกันและกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เออเริ่มรู้สึกตกหลุมรักคนคนนี้แล้วก็อย่างแสงใต้เองก็เริ่มจะรู้สึกว่าเออจะเปิดใจกับหมอพัดอะไรเงี้ยแต่ประโยคที่หมอพัดพูดออกมาทำให้เรารู้สึกว่า อ้าวนี่แกแบบคิดว่าแกรักกันเพราะว่าแกเป็น soulmate เฉยๆแล้ววะ
อืม
แล้วแกก็คิด คือไม่รู้ดีประโยคที่หมอพัดพูดมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นน่ะ มันเลยทำให้เรางงๆกับความรู้สึกหมอพัดว่าแบบ นี่แก รักกัน หรือเปล่าอะนึกออกไหม
ใช่แล้วก็ EP เนี้ย เขาเล่าเรื่องทำให้เราไม่เข้าใจในตัวหมอพัดเลยนึกออกไหมคือเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกหมอพัดว่า หมอพัดรู้สึกยังไงทำให้คนดูอย่างเราอ่ะเราก็เลยรู้สึกแบบ anti หมอพัดไปโดยปริยายเพราะว่าเขาไม่เคลียร์ปมในความรู้สึกของคนดูด้วยนึกออกไหม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ เพราะ EP นี้หมอพัดแทบไม่ได้อธิบายไม่ได้อธิบายอะไรทั้งนั้นเลยนะ
ใช่คือเรา
แบบที่ออกมาคือหน้าโมโหอะ
ก็คือออกมาก็แค่เรื่องของว่าขับรถเจอน้องตอนฝนตกแล้วก็มานั่งเศร้า แล้วก็จะเอาดอกไม้ไปงอเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองสิ่งที่ประพัดออกมาเออ
ดอกไม้ ก็เศร้าอีก ใช่
เพราะว่า EP นี้เขาไม่ได้แค่น้ำหนักกับการที่จะเล่าความรู้สึกของหมอพัดมาทำให้เราเลยไม่ค่อยเคลียร์ในประเด็นนี้กันมากไหมพี่เตยมากไหมเนาะ
ไม่จบ อืมอืมอืม ใช่แล้วพอมันมีความรู้สึกกุ่นๆแบบเนี้ยใน EP นี้อ่ะพอเราดูตัวอย่างตอนต่อไปที่บอกว่าแบบเหมือนแสงใต้ จะไปตามหาหมอพัดอะไรเงี้ยเราอ่ะเลยรู้สึกว่าแบบ แล้วทำไมแสงใต้ต้องเป็นคนไปตามหาวะนึกออกปะ
อืม
ดูเหมือนแบบทำไมแสงใต้ถึงต้องกลายเป็นคนที่จะต้องไปง้อหมอพัดก่อนอ่ะ
ไปงอ
เออแกยังไม่ได้แบบเออคือแกอาจจะขอโทษแล้วแหละแต่แบบ มันยังไม่ได้เคลียร์มันยังไม่ได้คุยมันยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลยอะ
อืม
พอ เรารู้สึกว่าในฐานะของคนที่แบบพอมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอะแล้วเวลามันเกิดการทะเลาะกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการปล่อยทิ้งเอาไว้อะมันไม่ดี
นานจริงมันยิ่งทำให้
ถูก ถูกต้อง
มันแก้ยากนะมันควรจะ
ใช
รีบเคลีย่ร์รีบทำให้มันชัดเจน
ถูก ถูกพอแบบรู้สึกว่าเริ่มตัวเองเริ่มแบบเบาลงแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆแบบ ภายในวันนั้นคืนนั้นหรือว่าอีกวันหนึ่งอ่ะก็ควรจะเคลียร์ให้มันจบแล้วถูกยูปล่อยให้แบบหนึ่งวีคซึ่งแบบยูก็ไม่รู้หรอกว่าหนึ่งวีคแต่ละคนจะเปลี่ยนไปรู้สึกอะไรยังไงบ้างหรือว่ายั่งต้องการกันอยู่ไหมมันไม่สามารถเดาได้เลยว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงอ่ะเรารู้สึกว่า
ควรจะรีบ ใช อืม
มัน นั่นแหละ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า แล้วทำไมแสงใต้ต้องเป็นคน เริ่มก่อน อะไรแบบนั้นน่ะ
แต่เหมือนกับว่าเขา เราว่าเขาตั้งใจจะ ปูมาเพื่อเชื่อมโยงมากับการเฉลยปมครอบครัวของแสงใต้หรือเปล่าก็เลยทำให้แบบต้องไปแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้แสงใต้ไปหรืออาจจะแบบสร้าง situation ในการที่แบบว่าบังเอิญไปเจอกันกลับมาเจอกันแล้วก็คุยกันปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยมันน่าจะทำให้รู้สึกว่าเออ มันเหมาะสมมัน make sense ที่ทำให้คือเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะได้เคลียร์ขอโทษซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ย
ถูกถูก ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังรู้สึกต่อกันอยู่ไงอย่างเราในฐานะคนดูคือ่เรารู้ว่าเขายังชอบกันอยู่ยังรักกันอยู่
ใช ใช่
แค่มันยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันแต่ว่าสถานการณ์ในซีรีส์มันดันทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมอะ <laughs> นึกออกปะ
อื
มันแบบทำไมวะ
มอืม
ฮะทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเรื่องพ่อแม่มันทำให้เขารู้สึกว่า เออใช่ความรักในเรื่อง soulmate มันไม่จำเป็นมันอาจจะอยู่ที่คนสองคนที่จะต้องเข้าใจกันนู่นนี่นั่น แล้วไงอะหมายถึงว่า
อืม
เออพอ
อืม
พอพอพอเหมือนกับพ่อเตือนสติใต้พอใต้คิดได้ปุ๊บว่าอ๋อมันต้องแบบไปทำความเข้าใจกันนะ ใต้ก็เลยต้องไปหาเพื่อแบบง้อเหรอ นั่นแหละเราเลยรู้สึกว่าแบบหมอพัด
มันก็เลยงงงไง
เออแกเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่องใหญ่ตอนนี้นึกออกไหมแล้วทำไมถึงกลายเป็นว่า ไอ้เจ้าน้องมันต้องแบบไปวิ่งตามหาทุก
ลูกเราต้องไปแก้
ก็เลยรู้สึกโมโหเล็กๆก็แบบมัน ไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะทำไมหมอมันไม่มาง้อล่ะ
จริง
งอนไปละ
นะ
เห็นเขาอยู่ด้วยกันก็งอนไปละ
ใช่แต่ จริงแต่EP นี้ก็คือ part ครอบครัวดีมากฉันประทับใจนะ
ดีมากแกฉันน้ำตาไหล คือรู้สึกว่า
ฉันชอบนะฉันรู้สึกว่า
ชอบเหมือนกัน
มวล มวลมวลมันเต็มไปด้วยความรู้สึกดีต่อกันความปรารถนาดีต่อกัน
อืม
ทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวเขาอะนึกออกไหมนึกออกไหมโบเรารู้สึกว่ามันคงมีโอกาสน้อยมากที่การที่แฟนใหม่
อืม
แฟนไปแฟนแฟนเก่าจะไปงานแต่งงาน แบบ
เออยินดี
ไปยินดีอ่ะ
ได้อย่างแบบ100%
ใช่แล้วก็พาลูกๆไปแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นจุดที่น่ารักดีเนาะและเราก็
อืม อืมอืม
ทำให้และยิ่งบทของพ่อมันยิ่งทำให้เราเข้าใจประเด็นความรักที่พ่อมีต่อแม่ชัดเจนเลยก็คือแค่อยากให้เห็นเขามีความสุขแค่นั้นแหละนี่คือความรักที่
ใช่
พ่อจะมีให้กับแม่
บริสุทธิ์นะ อืมคือเขาก็แบบเป็นความรักที่บริสุทธิ์คือด้วยความที่พ่อกับแม่อะเขา based on ด้วยก็รักกันแหละแต่ว่ามันมีหลายๆเรื่องที่มันอาจจะแบบไม่ได้คลิกกันขนาดนั้น
ขัดแย้งกันใช่
ใช่อย่างเรื่องการวางแผนอะไรอย่างนี้ในอนาคตอะไรอย่างนี้กับสิ่งที่แม่คิดคือแม่อาจจะแบบมีแบบแผนมีความตั้งใจมีการแบบมองระยะไกลกว่า
อืม
พ่อที่อาจจะรู้สึกว่าอยากให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันหรือว่าสิ่งที่เรามีตอนนี้มันก็คงจะพอแล้วที่แบบเราจะสามารถเลี้ยงลูกให้ดีได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขามองกันแบบคนละมุมแต่ว่ามันก็คือเบสออนด้วยความหวังดีทั้งคู่
อ่า คนละมุมใช่ ความรักความปรารถนาดีเหมือนกันใช
ใช่ เออมันก็เลยเออมันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้ มันอยู่ด้วยกันยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบความคิดมันไปคนละทางอะไรเงี้ยเออเขารักกันแหละแต่แบบ เออถ้าเกิดอยู่แบบนี้ทะเลาะกันทุกวันมันก็จะกลายเป็นจากยังรักกันอยู่มันก็จะกลายเป็นเกลียดกันได้อะนึกออกไหมเออเขาก็เลยตัดสินใจแยกกันก่อนดีกว่า
เกลียดกัน เนาะ ก็เลยตัดใจบอกว่าให้แยกกันแยกกันก่อนมันเหมือนกับเวลาที่เราดูหนังหรือว่าเราอะไรเงี้ยบอกว่าเราลองแยกกันไปเพื่อตั้งสติดูว่าเรายังรักกัน่มากพอไหมที่เหมือนที่เราแบบมีเนี่ยหนังหลายๆเรื่องหรือว่าอะไรเงี้ยเราเคยเจอกันมาอะไรเงี้ยซึ่งพอเขาแยกไปแล้วมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าเออมันก็อาจจะ
อืม อ่าใช ใช่ ใช่
รักกันมันอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้เหมือนที่พ่อกับแม่ทำ
ถูกต้อง เออเขาก็เลยกลายเป็นแค่อยู่ในสถานะที่เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ เออเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกให้แบบดีที่สุดอะไรแบบเนี้ย่
อ่า ใช
ซึ่งแบบเออมันก็มีจริงๆ ในโลกปัจจุบันในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยมันก็มีแบบนี้คือ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกแล้วก็
อ่า ทำหน้าที่พ่อกับแม่
ยังมีความสัมพันธ์กันดีเออใช่ใช่
ใช่แต่แค่ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เนาะ
ใช่
เราชอบเลยเราชอบผัวใหม่แม่มากเขาแฟร์มากเลยนะคือเขาให้ไปเคลียร์กับครอบครัวู
ถ ก
ก่อนให้เคลียร์กับลูกให้เคลียร์กับอะไรเงี้ย
คุณลุงนุ
ใช
คุณลุง่นุเป็นคนแบบดีมากแบบเออคือเหมือนก็เข้าใจแล้วก็รู้ว่าแบบเออแสงใต้ยังไม่โอเคกับจุดจุดนี้แล้วก็เลยแบบพ่อกับแม่ควรจะไปอธิบายกับแสงใต้ได้แล้วซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่า
มันก็ make sense นะ
คือด้วยความ make sense คือแสงใต้อะก็โตแล้วหมายถึงว่าเขาก็โตแล้วจนเขาทำงานแล้วอะจริงๆพ่อแม่อาจจะไม่ต้องค้างคามาจนถึง
อืม
ตอนนี้ก็ได้
ทุกวันนี้ก็ได้
ใช่คือมันเป็นสิ่งที่ถ้าพูดไปอะยังไงใต้ก็เข้าใจอะ
อืม
นึกออกไหม เออก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เขาก็แอบค้างมันมา นานเหมือนกัน
นะและพ่อแม่เขาเลยขอโทษไงว่า
ใช่
ขอโทษที่ปล่อยให้มันค้างคานานขนาดนี้
ใช่ไม่ได้พูดอะไรแบบนี้ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วตัวแสงใต้อะมันก็สะท้อนให้เห็นนะว่าคือคนบางคนกับเรื่องบางเรื่องอะมันอาจจะมีมันอาจจะรับมือได้ไม่เท่ากันถูกไหม
รับไม่ได้ ไม่เท่ากัน
อย่างแบบอย่างน้องที่อายุน้อยกว่าแต่เขารับประเด็นตรงนี้ได้แต่อย่างของต้าอย่างเงี้ยโตกว่าแต่อาจจะยังไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนความรู้สึกอะไรบางอย่างมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน
อืม โอเค ใช่ ใช่ มันไม่เหมือนกัน ใช่ คือแบบ อย่างแสงใต้อาจจะแบบ based on ด้วยอยากรู้เหตุผลไง
ใช
คือแบบทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่พูดล่ะไม่อธิบายคือคิดว่ายังไงแค่บอกก็เข้าใจแล้วแหละแต่แบบ
่ และด้วยนั่นไหม
พ่อแม่ดันดูแบบแกไม่ต้องรู้หรอกอะไรแบบเนี้ยอย่างตอนที่แม่พูดตอนนั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบ
อืมและ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นสมาชิกเป็นลูกคนเดียวในบ้านที่เป็นโรคหูดับ
ค้างคามา อ่าใช่
เนาะเขาเลยและเขาเห็นพ่อแม่ว่าเขารู้ว่าพ่อแม่ตัวเองก็เป็นโรคนี้เหมือนกันแล้วเรื่อง soulmate ก็คือถูกว่าพ่อกับแม่เป็น
ก็ด้วย อืม
soulmate กันอย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายพ่อแม่ก็เลิกกัน
อืมใช่ใช่ใช่ก็น่าจะเป็นประเด็นนี้ด้วยแหละ
แล้วเหมือนกับว่าแล้ว แล้วเหมือนกับว่าเด็กเด็กคนหนึ่งที่รู้ตัวอยู่ตัวอยู่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่เหมือนคนอื่นน่ะและเราต้องเป็นคนที่ต้องพึ่ง soulmate ในการได้ยินเสียงตอนฝนตกแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราคบเข้าไปแล้วเรา จะเชื่อใจเขาได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าขนาดที่พ่อกับแม่คนที่เป็นแบบมันไอดอลเราอะเขายังเลิกกันเลยอะ
อืม อืมอืม
นั่นแหละอยากรู้เหตุผลว่าทำไมเลิกกันไหนพ่อบอกแม่ว่าพ่อกับแม่เป็น soulmate กันอะไรต่าง
อืมใช่เขาก็เลยอยากรู้เหตุผลเนาะซึ่งก็นั่นแหละมันก็เลยค้างคามาจนถึง EP นี้ก็ได้รู้แหละ
อืม
ว่าเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอได้ฟังคำอธิบายก็เออก็เข้าใจได้ก็ไม่ได้ติดค้างอะไรเนาะ
น่าว่าเราเข้าพักคนน่ารักแล้วตอนที่ทุกคนมากอดกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่า
อืม
happy น่ารัก
happy ไปแล้วสำหรับครอบครัวตอนนี้ก็ยังเหลือแบบเรื่องลมฝนกับไอ้เจ้าแสงเทียนด้วย
จริง ใช่ ใช่ลมฝนกับแสงเทียนคือตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างรู้ใจกันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยชอบกันเพียงแต่ว่าไม่เคยบอกกันเขาจะต้องหาโอกาสไปบอกกันให้ได้ให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงต่อกัน
รู้แล้ว ใช่เหลือแค่นี้เหลือแค่คุยกันตอนเนี้ยเพราะว่า
ใช่
ยังแบบหลบหน้าอยู่เลยแบบไม่อยากทำงานคู่มันแล้ว
คิด คิดว่าคู่ ของ ลมฝนใช่ไหม
น้อง ลมฝนกับเจ้าแสงเทียน
ลมฝนกับแสงเทียนน่ะน่าจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากไม่ยากแค่คุยกันแค่บอกความรู้สึกต่อกันคิดว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่า
ไม่มีไม่ยากอะไรมากมาย ใช่
เราต้องมาลุ้นคู่หลักของเรานั่นแหละค่ะ
ต้อง
หมอพาน
ก็มันก็คงลงเอยแล้วแหละแต่แบบ ต้องรอดูว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเคลียร์ใจได้ไหม
เชื่อได้มากไปใช่ หมอพัดเธอต้อง
เออเพราะว่าเขาสร้างแผลให้ตัวแสงใต้แล้วไม่พอเขาสร้างแผลให้คนดูเหมือนกันนะว่าแบบเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหมอพาร์ทอะไรแบบเนี้ย
จริง
อืมแต่ก็เข้าใจแหละคือเหมือนกับ
เนาะ
ก็เหมือนเพื่อนพูดกันไปแล้วเนาะใน EP ก่อนก็ เข้าใจว่ามันเริ่มต้นจากแบบไอ้เจ้าน้องมันดันไปโกหก อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโกรธ
อ่า
สับมากมายไปก่อนแล้วอะคือแบบเออน้องมันโกหกแล้วก็เออเลยโมโหอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ไอ้หลังจากนั้นน่ะหมอมันก็ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ก็ต้องรอลุ้นต่อนะทุกคนว่า
จะเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วอ่ะ จะ landing ได้อย่างสวยงามแค่ไหน
ถูกต้องครับ
จะทำให้พวกเราเชื่อได้มากไหมว่า
ใช
เขาส่องคนรักกันหวานหยดบนดอยนั้นไอตีนดอยแม่เพลียงนั้น
จะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยสัปดาห์หน้า
จะเป็นยังไง เออ
EP สุดท้ายแล้ว EP 12จ้าก็เดี๋ยวเรามาร่วม
จบละ
ปิดฉาก La Pluie The Series ไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คิดเห็นยังไงก็มาเมามอยกันได้เลยนะครับ
ครับ เอามากันได้
ผม
ใช่ถูกต้องแบบคิดเห็นอะไรแบบว่าที่สิ่งที่พี่พูดหนูว่ามันไม่นะคะอะไรแบบเนี้ยก็มาอธิบายได้นะทุกคนเอออยากรู้แบบความคิดของคนอื่นเหมือนกันว่ารู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยเออหรือ่ใครทีมหมอพัดก็มาอธิบายแทนหมอพัดได้นะอยากรู้เหมือนกันว่า
เออ ใช มา defend ได้
เออว่าแบบเฮ้ยทำไมทุกคนถึงแบบ อยู่ข้างหมอพัดเพราะอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ครับผมงั้นวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย